สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้อ้อมมีข่าวดีข่าวด่วนมาบอกกับคุณผู้ชมค่ะ กับเซ็ตกระเป๋ามาริสาฟลอร่าที่หลาย ๆ ท่านได้มีโอกาสเป็นเจ้าของกันไปแล้วกับเซ็ตสีขาว ก็มีเสียงตอบรับเป็นอย่างดีเลยค่ะว่า สวยถูกอกถูกใจในคุณภาพ และก็นำไปใช้งานได้จริงอีกด้วย แต่เดี๋ยวค่ะออฟยังมีคอลเลกชันใหม่แบบ Limited Edition มาแนะนำให้คุณผู้ชมได้เป็นเจ้าของกัน กับคอลเลกชันใหม่สีดำที่ดูคลาสสิกหรูหรามากยิ่งขึ้น พร้อมสะพายไปอวดเพื่อนกันเลยค่ะ นี่แค่ใบเดียวยังสวยขนาดนี้ ถ้ามาเป็นเซ็ตจะสวยเวอร์วังขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ มาริสาฟลอร่า bag ผลิตจาก พี วี ซี คุณภาพสูง สกรีนลวดลายดอกไม้สวยงามออกแบบมาเป็นพิเศษนำมาฝากเป็นคอลเลกชันใหม่ สีดำดูคลาสสิกหรูหรา เป็นเซตมาถึง สาม ใบ มาดูกันที่ใบแรกเลยค่ะ ใบใหญ่ค่ะ ขนาดประมาณ สิบเจ็ดคูณสิบสอง นิ้ว สกรีนโลโก้ Jewelry Channel บรรจุสิ่งของได้อย่างสะดวกสบาย ใช้งานได้หลากหลายโอกาส ไม่ว่าจะสะพายไปทำงานช้อปปิ้ง หรือเดินทางไปเที่ยวในวันหยุดสุดหรรษาของเราก็ได้ค่ะ มาที่ขนาดกลางค่ะ มีขนาดประมาณ สิบสี่คูณเก้า นิ้ว ลวดลายเดียวกันเลยค่ะ ออกแบบมาเพื่อใช้งานอีกสไตล์ สามารถสะพายข้างดูทะมัดทะแมง และสะพายสวยๆในวันว่างของเราได้ค่ะ นอกนั้นยังไม่พอ เรายังให้ไปอีกหนึ่งใบที่กระทัดรัดพกพาสะดวก เพราะมีขนาดอยู่ประมาณ เจ็ดคูณสี่จุดห้า นิ้ว สามารถใส่โทรศัพท์หรือบัตรเครดิตได้ค่ะ และยังเป็นกระเป๋าสตางค์ใส่เงินได้อีกด้วยค่ะ ทั้ง สาม ใบนี้จัดให้คุณผู้ชมมาเป็นซีรีส์เดียวกัน สามารถใช้งานตามความเหมาะสมและไลฟ์สไตล์ของคุณผู้ชมได้เลยค่ะ เป็นไงคะ สวยครบเซตกันเลยทีเดียว คุณผู้ชมอยากได้กันขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ออฟให้เลยค่ะ ให้คุณผู้ชมทำตามกติกาดังนี้ค่ะ ง่ายมากๆ เพียงคุณผู้ชมมีการสั่งซื้อสินค้าและชำระเงินกับทาง Jewelry Channel ในเดือนมีนาคม ครบทุกๆ สามพันเก้าร้อย บาทขึ้นไป ในบิลเดียวกัน ได้หนึ่งสิทธิ์ทันทีในการแลกซื้อเซตกระเป๋ามาริสาฟลอร่าคอลเลกชันสีดำหรือสีขาว เพียงเซตละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ว้าว ได้ สาม ใบเลยค่ะ ทั้งขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดพกพา ไม่ว่าคุณผู้ชมจะชอบเซตสีดำหรือเซตสีขาว คุณผู้ชมก็เพียงแค่สั่งซื้อสินค้าและชำระเงินกับทาง Jewelry Channel ครบทุกๆ สามพันเก้าร้อย บาทขึ้นไป ในบิลเดียวกัน ก็ได้รับสิทธิ์แลกซื้อเพียงเซตละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม ค่ะ ว่าแล้วออฟก็มีนัดกับเพื่อนพอดีเลยสะพายกระเป๋าไปอวดเพื่อนดีกว่า ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย